โอเคสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงพอดีเมื่อวานมีมาตรการเกี่ยวกับ ช่วยเหลือตราสารหนี้ที่ประกาศออกมาช่วงบ่ายนะครับ ผมก็เลยมีมุมมองหนึ่งที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับการตลาดหุ้นนิดนึง นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์น้องๆในทีมนะครับ พวกเรา ว่าผมมีมุมมองยังไง แล้วผมก็จะ มุมมองของผมตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งให้พวกเราเห็นว่าผมมองยังไง แล้วโยงเรื่องยังไง เรื่องมันเป็นมายังไงนะครับ โอเค เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เราเริ่มจากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ผม โอเค นะครับ โอเค สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ หลักๆเลยก็เกิดจากโควิด นะครับโควิด-19 สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดแพนิคอะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า <coughs> เงินจะไหลไปที่ต่างๆ ออกจากตลาดหุ้นซึ่งดูว่าจะเสี่ยง นะครับ ก็ไปที่ นะครับ ออกจากหุ้นไปที่ไหน ไปที่ทองคำ บ้างนะครับ ตราสารที่เป็นบอนด์พันธบัตรรัฐบาลบ้าง นะครับ ทีนี้ไปที่ไหนอีก ก็เมื่อไปตรงนี้แล้วมันยังไม่หายอะเนาะ ก็ทีนี้เกิด panic ของจริงครับ panic เกิดอะไรขึ้น เมื่อเกิด panic นะครับ คนจะ ถือเงินสด เงินสดจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วตอนนี้ เพราะว่าการไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆ มันมีความเสี่ยง มีโอกาสที่จะไม่ได้ เมื่อถือเงินสดเกิดอะไรขึ้นครับ การขายไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือ ทรัพย์สินอื่นๆ รวมมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพันธบัตรรัฐบาล เกิดตราสารหนี้นั่นแหละที่เกิดตราสารหนี้ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นกู้นะครับ corporate bond นะครับ คือพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็หุ้นกู้ ทำไมถึงต้องช่วย นะครับ เมื่อคนแห่เทขายเนี่ยเขาต้องการขายเงินสดมันเกิดวิกฤตครับเกิดแพนิคลงมาทำให้ NAV ลบเยอะมากนะครับ ทีนี้ นี่แหละเป็นสาเหตุที่เมื่อวานทางธนาคารประเทศไทยแล้วก็กลต.ออกมาประกาศนะครับ เขาช่วยอะไรบ้าง นะครับ พอเข้ามาช่วยเนี่ย ก็ช่วยหนึ่งก็ให้3 ตัวหลักๆนะครับที่จับใจความได้ก็คือให้ธนาคารพาณิชย์เข้ามาซื้อกองทุนนะครับที่ได้รับผลกระทบแต่เป็นกองทุนที่ดีหน่อยนะแล้วนำหน่วยลงทุนมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันคือมูลค่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านล้านนะครับบาท แล้วก็2ก็คือตั้งกองทุนเพิ่มสภาพคล่องให้กับตราสารหนี้ภาคเอกชนพวกหุ้นกู้ต่างๆนะครับที่ 70,000 ถึง 100,000 ล้านบาทสุดท้ายนะครับ3ก็คือให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาดูแลสภาพคล่องตราสารหนี้นะครับโอเคผ่านทำไมต้องรีบช่วย นะครับต้องถามก่อนว่าทำไมถึงต้องรีบช่วย นะครับคืออย่างนี้ครับ1เลย เงินที่เราเอาไปลงทุนไม่ว่าจะเป็น สำรองเลี้ยงชีพกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ลายมือไม่สวยไม่เป็นไรเนาะ เอาเข้าใจ โอเคหรือพวก ประกันสังคม นะครับหรือแม้กระแต่พวกบำเหน็จบำนาญต่างๆเบี้ยบำนาญต่างๆนะครับ ขอโทษที เบี้ยบำนาญ นะครับ พวกนี้ ถูกบอกว่าให้เอาไป ลงทุนในทรัพย์สินที่ไม่เสี่ยงหรือเสี่ยงน้อยอย่างเช่นพวกนี่แหละครับ ตราสารหนี้ที่เกิดขึ้นนี่แหละ ถ้าไม่รื้อไว้ตอนนี้มันเป็น panic sell พูดง่ายๆว่าทิ้งทุกราคาขาย คนต้องการถือเงินสดเมื่อมันลงมาเรื่อยๆ NAV ครับ มูลค่าของหน่วยลงทุนนั้นอะกองทุนนั้นอะมันจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจน นะครับเกิดอะไรขึ้นเกิดมูลค่าทรัพย์สิน สินทรัพย์นะครับมูลค่าสินทรัพย์นั้นน้อย หรือด้อยค่าลงนะครับ2ขาดสภาพคล่อง นะครับ ไม่มีคนอยากซื้อเนาะมันก็ขาดสภาพคล่อง ทำให้ธุรกิจนั้นดำเนินต่อไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เมื่อธุรกิจนั้นดำเนินต่อไม่ได้ ก็จะเกิดอะไร ก็ วิกฤตเต็มรูปแบบไปครับก็คือเลิกจ้างทุกอย่างบริษัทล้มอะไรนะครับมันจะเกิดวิกฤต เต็มรูปแบบเลย โอเค ทีนี้ นะครับ เรามาดูพวกหุ้นกู้ต่างๆนะครับ คำถามว่าทำไมเขาต้องรีบช่วย นะครับ หุ้นกู้พวกนี้ครับ ที่เป็น5อันดับแรกเราดูเป็นบริษัทอะไร นะครับมันเป็นบริษัทของ ใครบ้างก็คือกลุ่มอสังหา นะครับถ้ามันพังอะไร ถ้าพังอสังหาใช่ไหมครับ ถ้าพังเกิดอะไรขึ้น หมู่บ้านไม่มีคอนโดไม่มีการสร้าง คนที่จะโดนต่อมาพังต่อมาก็คือรับเหมา เพราะรับเหมาต้องไป สร้างให้กับพวกอสังหาเหล่านี้นะครับ รับเหมาล้มใครล้มต่อใครพังต่อ นะครับ พวก supply ต่างๆ supply ก็คือพวกผลิต supply ให้กับรับเหมาก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ พวกนี้บริษัทนี้ก็จะล้ม นะครับ พอล้มเสร็จแล้วเกิดอะไรครับ เกิดการ เลิกจ้าง ทีนี้มาดูว่าหนี้ในครัวเรือนเราประเทศไทยคนมีหนี้ในครัวเรือนเยอะมาก ดังนั้นจะส่งผลต่ออะไรครับ เมื่อมีการเบี้ยวหนี้ก็จะไปถึง กลุ่มไฟแนนซ์ แล้วไปไหนต่อ ก็ไม่พ้นที่ธนาคารหรอกครับ ก็คือแบงก์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเรื่อยๆ ทำให้มัน พังแบบ เต็มรูปแบบเลย นะครับ ทุกระบบเลย โอเค ผมจะไปเร็วนิดหนึ่ง ทีนี้เรามีเวลานานแค่ไหน เนื่องจาก รัฐที่เข้ามาซื้อ ผมมองว่าจะมีเวลาประมาณ 1 ปีนะครับ เรามอง 1 ปีหลักๆ 1 ปีนี้ทำไม นะครับ ทำไมถึงต้องมอง 1 ปี ก็เพราะว่า เมื่อเศรษฐกิจ 1 ปีนี้ พวกพันธบัตรรัฐบาลถ้ายืนได้ก็จะสามารถกู้ต่อได้ ดำเนินธุรกิจต่อได้ คนก็เชื่อมั่น และก็ว่าเขาจะจ่ายดอกอะไรเงี้ยอยู่เรื่อย อยู่เรื่อยๆไปก็จะสามารถถือต่อได้ และมันมีมูลค่า เมื่อมีมูลค่าก็สามารถที่จะหมุนเวียนได้ เศรษฐกิจกลับมาดีนะครับ ถ้า 1 ปีเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้น ทำไง มันก็ไซเคิลก็จะกลับมานะครับ ธุรกิจดีขึ้นก็จะกลับมาหมุนต่อเป็นไซเคิล กลับมาใหม่ กระตุ้นใหม่ เริ่มใหม่ สร้างใหม่ ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าไม่ดีขึ้นแล้วครับ บริษัทที่พวกนี้มันล้ม ล้มก็ไปพัง เราจะไม่เคยเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในก่อนหน้านี้ในประเทศไทยนั่นก็คือ พวก โทษทีนะครับ ตราสารหนี้ นะครับ พัง ถ้าตราสารหนี้พังนี่ก็ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้น ถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เราจะเรียกทฤษฎีนี้ว่า Black Swan ทางด้านการเงิน ก็คือแกะ โทษที ก็คือหงส์ดำ ไม่มีคนคิดว่ามันจะมีหงส์ดำ แต่มันมีนะครับ ที่ทางออสเตรเลีย ทีนี้ มันไม่เคยเกิดขึ้น หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นขนาดไหน อาจจะหนักกว่าปี 40 ก็ได้ที่วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ซึ่งเราก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าตรงนั้นเป็นไง แต่ก็ที่เตือนไว้ก็คือเคสนี้แหละครับ ก็คือถ้ามันไม่ดีขึ้นเราจะพัง แต่ผมก็ คิดหวังว่ามันจะดีขึ้นนะครับ คิดว่ามันจะดีขึ้น เพื่อเรากลับมาจะดีขึ้นได้ก็ต้องโควิดก็ส่วนหนึ่ง ก็ต้องช่วยกันครับ ก็คือ ช่วยกัน ไม่แพร่เชื้อโควิดให้เรากลับมายืนได้และผมก็ยังเชื่อว่านะ คนไทยอ่ะ ถ้าพลังของคนไทยอะครับถ้าเราจะช่วยกันจริงๆมันดีขึ้นแน่นอน นะครับ คิดว่าอย่างนั้น โอเค ไม่ดราม่ายาวไป โอเค ทีนี้มาภาพรวมเซต ภาพรวมเซต ในกลุ่มอะเนาะ จะรู้ว่าผมให้ถือเงินตั้งแต่ แถวๆยืน 1,600 ไม่ได้นะ ลงมาเนี่ย ผมก็มองแล้วว่ามันเศรษฐกิจมันจะแย่ อันนี้เดาไหม เราก็มองเรื่องของทั้งเทคนิคที่เกิด Divergence ในภาพมัน ซึ่งค่อนข้างน่าเชื่อถือ เพราะเป็น time frame ใหญ่ มันเคยเกิดขึ้นแล้วที่ตอนวิกฤต โทษที โอเค มันเคยเกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้คือ subprime เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันก็ลงมานะครับ ตอนนี้ก็เกิดวิกฤตแล้วมันก็ลงมา รวมถึงว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะครับ เราจะเคยอ้างอิง <laughs> ดูหนังเรื่องของ The Big Short มันก็จะมีคนที่เห็น สิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในเรื่องของโลกการเงิน แล้วจะรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น เราก็จะเตือนกันคนที่อยู่รอดได้ ก็ถือว่าดีนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมให้ถือเงินสดมาตลอด นะครับ โอเค มันเกิด Divergence ทีนี้ผมอยากให้ดูนี้ นะครับ ช่วงต้มยำกุ้งเนาะ ช่วง subprime ช่วง hamburger crisis แล้วก็ช่วงเนี้ย มันถ้าบอกว่ามันมีช่วงระยะเวลาห่างกันประมาณ 11-12 ปีเนี่ย มันพอดี นะครับ พอดี ช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นสมเหตุสมผลอะเนาะ ไซเคิลของธุรกิจมันมี ช่วงเวลาของมัน นะครับ โอเค ทีนี้แนวรับนะครับ แนวรับ 1,220 ต้องบอกว่าเละครับ รับไม่อยู่ แนวรับทางเทคนิคแบบนี้รับไม่อยู่ เราต้องดูโควิดนะ แนวรับต่อไป 900 ผมก็ยังไม่เชื่อมั่นว่าจะรับอยู่ไหมนะครับ ส่วน PE แนวรับต่อไป 400 ครึ่ง มันก็ไกลไปอะเนาะ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงถึงหรือเปล่า มาดู PE ของเซตกันช่วงนี้อยู่ที่ 5-6 นะครับ ช่วงต้มยำกุ้งลงมาถึง 5-6 ช่วง แฮมเบอร์เกอร์ก็ลงมา 5-6 ตอนนี้ PE ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 12-13 นะ มีโอกาสที่ลงมา 5-6 ได้ไหม ก็เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่ว่าก็ผมจะไม่รับซื้อหุ้นในจังหวะที่ไม่ควรรับ ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าผมซื้ออย่างเช่นวันพฤหัสที่ผ่านมาให้เราซื้อกลุ่มโรงไฟฟ้า กับพวกหุ้นอื่นๆเนี่ย มันเด้งมาบางคนขายก็ได้เงิน แต่บางคนไม่ขายวันนี้ก็ต้องเจ็บนะครับ ก็ต้องให้ทิ้งตั้งแต่ราคาเปิด โอเค จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ โอเค หุ้นกลุ่มไหน ทีนี้ถ้าอยากได้ หุ้นกลุ่มไหนกระทบน้อยที่สุด นะครับ หุ้นกลุ่มไหนกระทบน้อยที่สุด ผมมองว่าเนี่ยนะครับ ช่วงนี้หนึ่งเลยที่มองเห็นเอาที่เราตาเรามองเห็นแหละ มันจะเป็นกลุ่มค้าปลีกใช่ไหมเพราะอะไร มีการกักตุนเนาะ กักตุนสินค้าเขาก็ควรที่จะกำไรดีขึ้น นะครับ ไม่บอกชื่อหุ้นเนาะเพราะว่าผมถืออยู่ตัวนึงแต่เขาไม่ได้พูดอะไร หลายคนในกลุ่มจะรู้ว่ามันบวกแค่ไหน กลุ่มที่2ก็จะเห็นกลุ่มสื่อสาร สื่อสารเขาก็ มีการใช้โทรศัพท์อยู่ทุกวัน นะครับก็ยังมีการใช้อยู่เรื่อยๆผมก็ยังมองว่ามันก็ยังโอเคอยู่ ไม่บอกชื่อหุ้นนะแต่ให้ไปหากลุ่มหุ้นตัวนำนะครับกลุ่มนึงยังชอบอยู่นะโรงไฟฟ้า ผมมองว่าไฟฟ้ายังคงใช้อ่ะ แล้วก็แต่ที่ลงมาแบบเนี้ยมันก็ลงไปเยอะ PE น้อยมากเทียบกับช่วงที่ขึ้นไป สูงๆน่ะ ช่วงนี้ PE ถือว่าน้อยมาก นะครับดังนั้นถ้าจะซื้อนะครับกลุ่มนี้ 30% พอของพอร์ต มองแค่นี้นะครับ โอเคนี่คือมุมมองของผมนะครับสำหรับใคร อยากปรึกษาหลังไมค์อะไรนะครับให้ Line ID นะครับ ที่ ฝากหน่อยนะ โอเค preeda.so นะครับก็ Line ID หรือ Facebook ก็มาคุยกันได้ถ้าอยากสงสัยอะไรอย่างเงี้ย ย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะคือให้น้องๆในกลุ่มดูอาจจะมีแชร์ให้คนอื่นดูบ้างเดี๋ยว ก็ตามมุมมองตามว่าลูกค้าอยากให้ใครดูนะครับ ก็อาจจะขออนุญาตน้องๆในกลุ่ม ให้คนอื่นดูโอเค เอาไว้แค่นี้วันนี้มุมมองแค่นี้อยากให้ฟังนะน่าจะได้อะไรบ้างโอเคครับ